กลับมาติดตามรับชมภารกิจ รถเครนกู้รถแมคโครกันต่อนะครับ ยังอยู่กันที่ บริษัทแป้งมันกาฬสินธุ์ งานกู้รถแมคโครแคทสามสองศูนย์ ของทีมงานกเจริญทรัพย์ หรือว่าทีมงาน เสียจินะครับ และคลิปนี้ครับเรามาดู ภารกิจ ย้ายรถเครนขนาดสามสิบตัน เข้าประจำตำแหน่งครับ ตอนนี้ไปแล้วครับ SANY SY สองศูนย์ห้า ซี ป๋ายงคนขับ นี่ก็จะเป็นทีมงานของเสี่ยเมครับ เกี่ยวสลิงแล้วครับทีมงาน นี่ติดโลมนะครับ ติดโลมตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วครับมาถึงติดโลมขั้นแรกเลย ดึงครับ โอ้ พอหรือยังเอ่ย อ้าวรถเครนวิ่งก่อนสลิงแล้วครับ เรียบร้อย ต่อไปจะมาดึงด้านหลังครับเพื่อส่งทาง เข้าไปสู่ ข้างในนู้นครับในคลิปที่ผ่านมาครับ พี่ซานี่นะครับ ป๋ายงได้ทำการ ลาก เครนขนาดห้าสิบตัน ทีมงานณโมเคน จากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ลากเข้าไปส่งถึงจุดหมายแล้วครับทุลักทุเลเลย ชมกันแบบลุ้นระทึก ทางนี่ค่อนข้างเละ คราวนี้ จะเป็นการนำส่งเครนขนาดสามสิบตัน นะครับ ทีมงานณโมเคน จุดปฏิบัติการก็ สระน้ำครับ ติดกับถนนลาดยาง อยู่ในเขตของบริษัท แป้งมันกาฬสินธุ์ ที่อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ผูกสลิงครับ เตรียมตัวดึงถอยหลัง มาเองได้หรือเปล่า อ้าว อ้าว มาดู ของสลิงแล้วครับ ขาดงสายจวดครับ คันนี้ขาดงสายจวด ฉายาของ คนขับเครนคันนี้ครับ ส่วนอีกคันก็จะเป็นขาดอนครับ ไปแล้วครับ รถแบคโฮเดินไม่ทันเลย เบาป๋าเบา โอ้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  โอ้จะชนแมคโครซะแล้ว ต้นไม้ต้นไม้โอ้ โอ้โอ้ต้นไม้โอ้ โอ้ล้มไม่ล้มครับล้มไม่ล้มครับ ไปแล้วครับต้นไม้ โอ้หักเลย
โอ้ยสายโหดว่ะ สายโหดเลย เยอะดีว่ะ
ขาดงสายจวด สมชื่อแล้วครับ โอ้ต้นไม้ล้มเลย <laughs> ไป คือโหดแท้ <laughs> วันนี้รถเคนนี่ถลอกปอกเปิดแล้วครับ เหม็นคาดไหมเลยครับรถเคน โอ้ดุเดือดเหลือเกิน เหลืออีกหนึ่งช่วงตัวครับ หนึ่งช่วงตัวก็จะ ถึงจุดหมาย นะครับเข้าไปจอดเทียบกัน ระหว่างเครนห้าสิบตันกับเครนสามสิบตัน เอาละครับ ลากต่อ โอ้ลงหนักเลยครับ ลงหนักเลย
อย่าไปกินไหนเว้ย
ตอนนี้ เมฆฝนตั้งเขามาแล้วครับ ฝนจะเทลงมาหรือเปล่า เตรียมตัวครับ
มานั่งกินแกน
ดึงแล้วครับ โอ้ สุดพอดีครับ หมดจังหวะดึง หมดจังหวะ หมดจังหวะที่จะเอ่อจะดึงแล้วครับ สำหรับรถแบ็คโฮ เอาตรงนั้นเลยครับทีมงานเครนบอก หมดจังหวะงั้นจอดตรงนี้ก็ได้ ดึงกันตรงนี้เลยครับ แต่ว่าในช่วงนี้ ทีมรถเครนนะครับขอเวลา นะครับ ขอเวลาในการ วางขาเครนก่อน หาที่วางขาเครนก่อน แล้วตอนนี้ครับฝนมาแล้วครับ ฝนตกแล้ว สายฝนลงเม็ดแล้วครับ สายฝนเริ่มมาแล้วครับ โอ้ถ้าฝนตกหนักนี่น้ำอาจจะท่วมอีกก็ได้ นี่ครับ ฝนตกมานี่น้ำอาจจะท่วมอีก งานนี้เราก็ต้องดูกันยาวๆครับ เกมยาวหนังชีวิตอีกแล้ว นี่ครับอยู่ท่านี้ สาเหตุของการจมก็เนี่ยครับมาทำทำงาน ขุดบริเวณริมๆแล้วก็เดินนะครับเดินเดินมามาถึงจุดนี้ครับ โซ่ตก โซ่ด้านซ้ายฝั่งเก๋งนี่แหละครับ ตก แล้วคนขับก็พยายามที่จะ ใส่โซ่ด้วยตัวเองครับ ใส่โซ่แต่ว่า มันไม่เข้าสิครับ พอมันไม่เข้า รถเนี่ย มันยืนอยู่ในจุดเสี่ยงอยู่แล้วมันก็เลยลงไปลงไปเรื่อยๆจนไปจมน้ำนี่แหละครับ จนอยู่ท่านี้ ในช่วงนี้นะครับ ให้เวลารถแบ็คโฮได้เคลียร์พื้นที่ ให้กับรถเครนนะครับ หาจุดวางขาที่มั่นคง ก่อนจะทำการ ขยับเครน ปล่อยสลิงยกแบ็ครถแบ็คโฮขึ้นไปอยู่บนฝั่งนะครับภารกิจในช่วงต่อไป ก็คอยติดตามชม นะครับอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ครับ ตอนนี้ ฝนตกแล้ว ในช่วงที่ รถแบ็คโฮ เคลียร์พื้นที่ให้กับรถเครน ก็ขอข้ามไปก่อนนะครับ รอชมพอตอน รถเครนพร้อมปฏิบัติการครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ